สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานเป็นเชฟของผมนะครับ ว่าเป็นมายังไงเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆที่กำลังเข้ามาในวงการเชฟ หรือผู้ที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศนะครับ ตัวผมเองก็จบแค่ม หก นะครับ เข้ากรุงเทพมาหางานทำก็เหมือนกับเด็กต่างจังหวัดทั่วไปครับ แต่ผมไม่ได้มาทำงานเป็นกุ๊กตั้งแต่ทีแรกนะครับ ผมเคยทำงานร้านอาหารมาก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นแค่เด็กยกอาหาร ทำอยู่ไม่นานไม่กี่เดือนนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับ จาก หัวหน้านะครับทำได้ไม่นานครับผมก็ลาออกครับผมไปเป็นเซลแมนขายของในห้างนะครับ ทำอยู่ประมาณสี่ปีครับผม แล้วก็ทำจนรู้สึกอิ่มตัวครับ แล้วก็มีโอกาสได้ เข้ามาในวงการกุ๊กจากการชักชวนของน้าผมนะครับ ที่พอได้รับการติดต่อมานะครับ ผมก็ตอบตกลงในทันทีเลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะผมไม่มีความคิดว่าผมจะเป็นกุ๊กเลยนะครับ แล้วก็ผม ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก ใครเลยนะครับ คนรอบตัวผมไม่มีใครสนับสนุนผมเลยสักคนนะครับ มีแต่คนหัวเราะเยาะเย้ยผมนะครับ ว่าผมคงจะทำไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าผม ทำกับข้าวไม่เป็นนะครับ ผมก็ อยากจะลองเฉยๆครับผม ผมก็เลยเข้าไปทำงาน ในร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ในห้างนะครับ ในช่วงแรกๆนั้นก็บอกได้เลยครับว่าท้อมากครับ เพราะว่า ไม่เป็นงานเลยครับ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี แล้วก็มีดนี่บาดมือทุกวันนะครับ แต่ก็ อดทนครับผม หลังจาก บรรจุงานจากร้านแรกนะครับ ลูกพี่ผมก็อาจารย์นะครับ อาจารย์ของผมก็ บรรจุให้ผมนะครับ เป็นพนักงานประจำคือผ่านงานนะครับ อ พอผมผ่านงานบรรจุเรียบร้อยนะครับ ผมก็ลาออกครับ ผมไปสมัครงานที่ใหม่นะครับ แล้วก็เงินเดือนเขาก็ให้เยอะขึ้น มากกว่าเดิม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยครับเมื่อก่อน ผมก็ลาออกจากที่เก่าไปทำงานที่ใหม่นะครับ ทำงานที่ใหม่อยู่ก็ไม่ถึงปีครับน้าคนเดิมนะครับ ที่ชักชวนผมเข้าวงการกุ๊กนะครับ ก็ชวนผมไปทำงานที่ต่างประเทศอีกนะครับ ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ผมก็ตอบตกลงเลยนะครับ หลังจากที่ผมตอบตกลงว่าจะไปทำงานต่างประเทศนะครับ คนรอบตัวผมก็ยิ่งหัวเราะผมหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ว่าผม เพิ่งจะทำงานเป็นกุ๊กได้ไม่นานแล้วจะไปทำงานต่างประเทศได้ยังไง บอกว่าผมคงจะทำไม่ได้แล้วครับ ถ้าผมอยู่ได้ปีหนึ่งก็ถือว่า ผมอดทนมากแล้วนะครับ มีแต่คนพูดแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ แล้วผมก็ลาออกจากที่เดิมนะครับ ไม่นานนายจ้างก็เดินทางมาดูตัวนะครับที่เมืองไทยแล้วก็ทำสัญญา นะครับประมาณสองเดือนหลังจากนั้นผมก็บินมาทำงานต่างประเทศเลยนะครับ ตอนที่มาทำงานต่างประเทศนั้นนะครับ ผมก็ ไม่ไม่มีความรู้เรื่องภาษาเลยนะครับแล้วก็งานผมก็ยังไม่ได้เก่งเลยนะครับเพราะว่าผมทำงานมาแค่ประมาณปีกว่าๆนะครับ แต่ผมโชคดีตรงที่ผมมี อาจารย์ดีนะครับก็คือสอนผมทุกอย่างนะครับผมก็เรียนรู้ได้ไวนะครับแล้วก็ ตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวก็คือผมจะ หาเงินได้มากที่สุดนะครับผมก็เลย เดินทางมาทำงานต่างประเทศเลยนะครับ เรื่องภาษานี่ก็คือไม่ได้เลยนะครับ แต่ ผมก็โชคดีนะครับมาเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ มีพี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับก็คอยบอกคอยสอนนะครับผม ทำให้ผมพัฒนาได้ไวขึ้นนะครับ เรื่องภาษานี่ก็คือเมื่อก่อนนะครับไม่มี สมาร์ทโฟนไม่มี iPhone เหมือนทุกวันนี้นะครับก็ใช้ Dictionary นะครับเปิดอ่านทุกวันนะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับความขยันหลังจากการทำงานนะครับ มาเรียนวิชา ภาษาอังกฤษต่อนะครับ นะครับพอ ทำงาน ออยู่กับ นายจ้าง นะครับได้ห้าปีนะครับหมดสัญญานะครับเถ้าแก่ก็ไม่อยากจะจ่ายเงิน โบนัสให้ผมนะครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือโกงผมนั่นแหละครับ ผมก็เลยต้อง เข้าไป ให้ทนายช่วยฟ้องร้องนะครับแล้วก็ ผมก็เป็นคนหนีวีซ่าอยู่นะครับก็รอเงินจากนายจ้างนะครับ แล้วผมก็ย้ายงานไปเรื่อยๆครับ ใครจ้างผมก็ไปว่างั้นเถอะ นะครับหลังจากนั้นก็ ย้ายงานมาประมาณเป็นสิบล้านนะครับภาคเหนือภาคใต้ผมไปหมดนะครับประเทศอิสราเอลเนี่ย โดนโกงก็มีครับไปทำงานเขาไม่จ่ายเงินก็มีนะครับเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีวีซ่านั่นเองนะครับ แล้วผมก็ได้ มาเจอนายจ้างคนนี้นะครับก็ทำงานด้วยกัน ประมาณสี่ปีนะครับแล้วผมก็ลาออกไปทำงานที่อื่นนะครับ แล้วก็ย้ายงานไปเรื่อยๆครับผมเพราะใครจ้างแพงผมก็ไปทั้งนั้นนะครับ แล้วเถ้าแก่ก็จะเปิดร้านใหม่ครับก็ไปเจอผมทำงานที่ร้านอื่นก็เลย นะครับทำการซื้อตัวผมกลับมาทำ กับเถ้าแก่คนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับคลิปหน้าเนี่ยผมจะ บอกเคล็ดลับวิธีนะครับในการทำงานแล้วก็ ให้เราพัฒนาได้ไวนะครับ มีความก้าวหน้าในด้านอาชีพนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ